พี่เต้ไม่เอาพี่เต้ไม่เอา
อันนี้ยืดขึ้นไปแล้วครับยืดขึ้นไป
ขึ้นไปนิดนึงครับ อันนี้เอาอะ
ไอ้ยมันพอดีเลย
อันอันนี้มันอะไรเนี่ยครับ
ไอ้นี่จับจริงเลยเหรอพี่
อันนี้
พี่คิดอะไรกับผมปะเนี่ย
อันนี้มันรู้สึก เหมือนป่วยอะไรบางอย่าง
เฮ้ยพี่จับจริงเลยเหรอคิดอะไรกับผมปะเนี่ย
วิ่งเยอะจนบวมไปหมดเลยอ่ะ
อะไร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 ที่บวมครับพี่เต้
ไข่นี่นะครับพ่อ
ของเราแม่ง
เหี้ยแข็ง
ของเราแม่ง
อันนั้นจุกท้องหรือจุกอะไรครับ
ไข่นี่แหละ นี่ฮะแขกมาแล้วครับ
เต้เต้มาคนเดียวเหรอ เต้มาคนเดียวเหรอจ๊ะเขารอตัวเองตั้งนานแล้ว
ห้องเนี้ย อันเนี้ยฮันนีมูนได้เลยนะ
เออใช่
ใครอยากปั้นลูกนะ
เสีย ใช่เสียงเสริงไม่มี
ที่นี่สบายเลยอะ.